วันนี้ค่ะ มีงานผ้าไทยผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะคะนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมนะคะ อยากตัดเป็นผ้าถุงกระโปรง หรือว่าจะนำไปตัดเป็นชุดก็ได้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะวันนี้ค่ะ สั่งซื้อ 2 หลา 590 บาท หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะเลือกชมเลือกช็อปนะคะ สั่งซื้อ 4 หลาในราคาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษเพียง
แม่มะลิผ้าไทย
990 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ หรือว่านำเบอร์โทรเบอร์นี้นะคะ ไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยค่ะ 0890416008 ค่ะ งานผ้าไทยผ้าฝ้ายกัดลายสวยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้ค่ะ ผืนนี้นะคะก็จะเป็นนะคะออกสีนะ จะเป็นสีส้มนะ คุณลูกค้าค่ะจะเป็นสีส้มอมชมพูนะคะ ลายนี้สวยมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบผืนนี้คุณลูกค้าคะรหัสนะคุณลูกค้าขาผืนนี้นะคะ ก็จะเป็นงานผ้าฝ้ายกัดลายเนาะผ้าฝ้ายกัดลายสวยๆนะ คุณลูกค้าคะวันนี้นะคะพี่ก็บอกเสียงลงโอเคโอ้แสงสวยเนาะโอเคค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมอยู่ในตอนนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยคุณลูกค้าคะผืนนี้นะคะจะเป็นสีส้มโอรสค่ะ จะเป็นสีส้มโอรสสวยคลาสสิกมากๆนะคะ รหัสนะคะ คุณลูกค้าขาผืนนี้รหัสนะ คุณลูกค้าขาผ้าไทยสวยๆแบบนี้นะ ผ้าฝ้ายกัดลายสวยๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าคะรหัส 01 ค่ะ งานผ้าไทยกัดลายสวยๆรหัส 01 ค่ะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าเตรียมกระดาษปากกาขึ้นมาจดไว้ได้เลย แล้วคุณลูกค้าอย่าลืมนะ คุณลูกค้าจะรับ 2 หลาหรือว่า 4 หลาแจ้งกับแอดมินได้เลย 2 หลาวันนี้ 590 บาท แต่ถ้าคุณลูกค้ารับ 4 หลาวันนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เลย 990 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่กดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราแล้ว คุณลูกค้าคะรับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมนะ คุณลูกค้าคะจัดส่งฟรีค่ะ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าคะผืนต่อมากับสีนะคะ คุณลูกค้าคะเฉดเป็นเฉดน้ำเงินเป็นเฉดสีกลมเข้มนะผ้าไทยผ้าทอคุณลูกค้าขางานสไตล์ผ้าฝ้ายหมักโคลนย้อมครามสวยๆแบบนี้ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์นะคะ ที่มีแอปพลิเคชันไลน์คุณลูกค้าคะนำมาเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เนาะขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เข้ามาดูเข้ามาชมกันอยู่ในตอนนี้คุณลูกค้าคะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะ คุณลูกค้าคะผืนนี้รหัสนะคะ 02 จ้าผืนนี้รหัส 02 ค่ะ เป็นงานผ้าฝ้ายกับลายสวยงามมากๆนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยจะรับ 2 หลา 590 บาท หรือว่าจะรับ 4 หลาคุณลูกค้าคะ4 หลาราคาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าเนาะสวยเนาะดูสิสีสวยมากนะคะ คุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอหนึ่ง นี้นะคะ เหมาะกับคุณลูกค้ามากๆ นำไปตัดผ้าถุงคุณลูกค้าสนใจนำตัดเป็นกระโปรงหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะนำไปตัดชุดค่ะ4หลาสามารถตัดชุดทรงไทยเดินต้นก็ได้ทรงไทยจิตรลดาก็สวยค่ะคุณลูกค้าสามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยหรือว่าให้ทางร้านตัดให้วันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลยคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะ 2,500 บาทเท่านั้นค่ะ 2,500 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube มารีผ้าไทยของเราด้วยคุณลูกค้าขาผืนนี้จะเป็นสีส้มโอรสค่ะผืนนี้จะเป็นสีส้มโอรสสวยสดใสมากๆคุณพี่คะสีส้มโอรสก็จะเป็นสีส้มอมชมพูเลยนะสีส้มอมชมพูที่มีความสวยสดใสมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจวันนี้งานผ้าไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าคะผืนนี้สีส้มอมชมพูค่ะสีส้มอมชมพูสวยคลาสสิกมากๆถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยผืนนี้รหัส 03 ค่ะผืนนี้รหัส 03 นะคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ค่ะหรือว่านำเบอร์โทรเบอร์นี้แหละนำไปเพิ่มเพื่อน add ไลน์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะชอบเป็นเฉดสีม่วงคะผืนนี้สำหรับคุณลูกค้าที่ชอบเฉดสีม่วงสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบเฉดสีม่วงแล้วเนื้อผ้านุ่มมากคุณลูกค้าคะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนคุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องแล้วลวดลายตรงนี้คุณลูกค้าขาไม่ใช่ผ้ามัดหมี่นะตรงนี้จะเป็นงานกัดลายแต่เป็นงานกัดลายที่สวยคมแล้วก็สามารถซักเครื่องได้แล้วก็สีไม่ตกด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาผืนนี้รหัส 04 ผืนนี้รหัส 04 ค่ะคุณลูกค้าขาเตรียมกระดาษปากกาขึ้นมาจดไว้ได้เลยนะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆถ้าชอบสนใจนะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะจะเป็นเฉดสีม่วงค่ะผืนนี้จะเป็นเฉดสีม่วงค่ะคุณลูกค้าขาผืนนี้รหัส 04 ถ้ารับนะคะคุณลูกค้ารับ2หลาหรือว่ารับ4หลาคะถ้า2หลา590 บาทนำไปตัดผ้าถุงได้ค่ะหรือว่าคุณลูกค้าจะนำไปตัดเป็นกระโปรงหรือว่าคุณลูกค้าจะนำไปตัดเป็นกางเกงก็สวยเพราะว่าผ้ารุ่นนี้ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายแล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้นคือซักเครื่องได้แล้วก็สีไม่ตกด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์เหรอคะเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตนะคะปักหมุดให้สักครู่นะคะโอเคปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้าขา 0890416008 ค่ะเป็นเบอร์โทรของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยหรือว่าคุณลูกค้าชอบเฉดสีเขียวคะผืนนี้สีเขียวค่ะคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ค่ะตอนนี้เข้ามาดูเข้ามาชมกันอยู่ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้สีเขียวลายสวยคมชัดมากๆคุณลูกค้าคะซักเครื่องได้แล้วก็สีไม่ตกด้วยนะจะรับ2หลาหรือว่า4หลาแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ผืนนี้รหัส 05 ผืนนี้รหัส 05 สีเขียวคลาสสิกมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ แล้วมาต่อกันเฉดสีส้มค่ะ คุณลูกค้าค่ะ อันนี้จะเป็นแบบว่า เป็นสีส้ม ความรู้สึกเหมือนสีส้มชาไทยนะผืนนี้นะคะ คุณลูกค้าขาดูลวดลายก่อน เป็นลายไทยประยุกต์คุณลูกค้าขาดูไปดูมาเหมือนลายอย่างเหมือนกันนะผืนนี้เหมือนลายอย่างเหมือนกันนะ คุณลูกค้าขาสวยคลาสสิกมากๆนะคะ คุณลูกค้าขาเหมือนลายอย่างของไทยอยุธยามากๆเลยนะคะ งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้นุ่มว่าผืนนี้คลาสสิกมากเลย ถ้านำไปตัดชุดนะ เป็นทรงไทยเรือนต้น ทรงไทยจิตรลดาสวยมากๆด้วยนะคะ ผืนนี้รหัส 06 ผืนนี้รหัส 06 คุณลูกค้าคะงานผ้าไทยลายอย่างสวยๆแบบนี้แหละ คุณลูกค้าสามารถนำไปตัดเย็บได้เลย จะไปตัดผ้าถุงก็ได้ ไปตัดเป็นรูปแบบหน้านางนะสวยมากๆเลย ถ้าให้ทางร้านตัดให้ราคาเท่าไหร่คะ ถ้าตัดเป็นหน้านางสำหรับสำเร็จรูปวันนี้ 1,490 บาทจัดโปรโมชั่นให้เลยคุณลูกค้าคะแต่ถ้าเป็นตัดผ้าถุงป้ายปิดจิตซิบข้างผ้าถุงป้ายเปิดจิตซิบข้าง หรือว่าตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จธรรมกายนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,290 บาท แต่ถ้าตัดเป็นผ้าถุงนะคุณลูกค้าขาจับหน้านางสำเร็จนุ่มจะใส่รอบเอว 30 สะโพก 40 แล้วก็ความยาวสุดผ้าอยู่ที่ 37 นิ้ว ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ผืนนี้รหัส 06 ค่ะ ผืนนี้รหัส 06 คุณลูกค้าขาโอ้ยสวยมากเลยอ่ะ สีส้มชาไทย สีส้มชาไทยมันจะเป็นแบบว่าออกแดงๆด้วยนะ มีความคลาสสิกมากๆเลยนะคะ มีความคลาสสิกมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วย งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้แหละค่ะ อยากให้คุณลูกค้านะคะ ได้นำไปใช้ เพราะว่าอะไรคะ เนื้อผ้านุ่มสัมผัสนุ่มๆแบบนี้ ถ้าแค่เราจับแบบนี้แล้วเรารู้สึกนุ่ม แสดงว่าผ้าผืนนี้มีความนุ่ม มีความพิเศษก็คือเรายิ่งซักยิ่งนุ่ม ยิ่งใส่ยิ่งนุ่ม ไม่ใช่แบบว่าแข็งใช่ไหมแล้วก็ซักไปจนกว่าจะนุ่มนะคะ อันนี้คือคำของคุณลูกค้าเลยนะ คุณลูกค้าจะบอกนุ่มแบบนี้เลย ผ้าบางผ้าแข็ง แต่เวลาซักไปเรื่อยๆมันจะนุ่ม แต่ตอนนี้คุณลูกค้าขาเวลาเราสัมผัสสิ่งใด เราก็อยากให้มันรู้สึกนุ่มทันที คุณลูกค้าค่ะ ดังนั้นค่ะ การที่เราเลือกใช้ผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่องรุ่นนี้แล้วนำไปกัดลายหนึ่งเลยคุณลูกค้าขาในเรื่องของความนุ่มและการนำไปใช้งานนะคะ คุณลูกค้าขาซักเครื่องได้แล้วก็สีไม่ตกด้วยนะ ลวดลายที่เกิดขึ้นวันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเส้นยืนสีม่วงนะ เส้นยืนสีม่วงแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าขาแล้วก็กัดลายตรงนี้ด้วยเฉดสีเหลืองเนาะเนี่ยสวยเห็นไหมคะมีความตัดกันแบบสวยงาม สีม่วงกับสีเหลืองตัดกันแล้วแบบเนาะเห็นลวดลายชัดเจนมากๆเลยนะคะ จะรับ2หลา590 บาท หรือว่าจะรับ4หลา 990 บาทนำไปตัดชุดได้เลยคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจผืนนี้รหัส 07 ค่ะผืนนี้รหัส 07 คุณลูกค้าจ๋าจะมีทั้งหมด 16 รหัสนะจะมีทั้งหมด 16 รหัสนะคะคุณลูกค้ากดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้ได้เลยนะคะคุณลูกค้าดูจนจบคลิปเลยนะดูทั้ง 16 รหัสเลยนะผืนนี้รหัส 07 ผืนนี้รหัส 07 นะคะคุณลูกค้านะนุ่มก็ต้องดูแล้วก็นับไปด้วย <laughs> นุ่มก็ต้องดูแล้วก็นับไปด้วยกับคุณลูกค้าเลยนะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้สีน้ำเงินจ้ะผืนนี้สีน้ำเงินสวยเข้มมากๆนะคะรหัส 08 จ้ะพี่ผืนนี้สีน้ำเงินรหัส 08 สวยมาก นะคะนำไปตัดเป็นหน้านางไปตัดเป็นผ้าถุงคุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้าจะนำไปตัดเป็นชุดเดรสสวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจจะนำไปตัดเย็บเองวันนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะคุณลูกค้ารับสิทธิ์จัดส่งฟรีค่ะเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย2หลา590 บาท4หลา990 บาทจากคุณพี่จ๋าสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราในตอนนี้ได้เลยนะคะ2 4 6 7 อันนี้ 8 ค่ะรหัส 08 ค่ะพี่ผืนนี้รหัส 08 จ้า รหัส 08 สีน้ำเงินสวยมากรหัส 08 สีน้ำเงินสวยมากๆค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเรามีกระเป๋าสวยๆแถมให้ทุกออเดอร์เลยนะคะเรามีกระเป๋าสวยๆแถมให้ทุกออเดอร์เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ2 4 6 8 แล้วอ่ะต่อไปค่ะคุณลูกค้าคะผืนนี้รหัส 09 ค่ะ ผืนนี้รหัส 09 คุณลูกค้าขานี่เลยนะจะเป็นลวดลายนะคะแบบนี้ลวดลายจะอยู่ในเนื้อผ้าแบบนี้นะคะคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ไม่ชอบเห็นลายชัดๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบแบบว่าดูดีมีมิติดูดีมีมิติคุณลูกค้าขาผืนนี้รหัส 09 ผืนนี้รหัส 09 นะคะจะเป็นสีนะคะสีแดงอมส้มจะเป็นสีแดงอมส้มสวยๆนะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้รหัส 09 สำหรับคุณลูกค้านะคะที่ไม่ชอบให้เห็นลวดลายเยอะมากเกินไปชอบแบบว่าดูดีมีมิติดูแบบสวยลึกๆใช่ไหมคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้เลยค่ะรหัสนะคะรหัส 09 รหัส 09 ถ้าคุณลูกค้ารับผืนนี้คุณลูกค้าแจ้งกับแอดมินได้เลยเพราะว่าเราจะทราบเลยนะคะว่าคุณลูกค้าเลือกรหัสไหนเลือกผืนไหนเนาะรับ2หลานำไปตัดผ้าถุงค่ะรับ2หลานำไปตัดกระโปรงค่ะหรือว่าคุณลูกค้านะคะมีช่างที่สามารถตัดกางเกงได้คุณลูกค้าสั่งซื้อไปตัดได้เลยนะหรือว่าคุณลูกค้าจะให้ทางร้านของเราตัดให้ผ้าถุงตัดกระโปรงหรือว่าอยากตัดเป็นชุดเดรสค่ะตัดได้ค่ะสบายมากๆขอเพียงแค่คุณลูกค้าทราบรายละเอียดของตนเองแค่นั้นเองค่ะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้ผืนนี้รหัส 09 รหัส 09 พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะคุณลูกค้าค่ะแล้วก็ผืนนี้ค่ะผืนนี้รหัส 10 ค่ะผืนนี้รหัส 10 คุณลูกค้าขาพื้นสีจะเป็นสีม่วงค่ะแล้วกัดลายด้วยสีเหลืองคุณลูกค้าขาผืนนี้รหัส 10 ผืนนี้รหัส 10 คุณลูกค้าขาดูสิเห็นไหมลายล่องแบบนี้นะคุณลูกค้าขาลายสายน้ำสวยๆแบบนี้เลย ซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถนำไปตัดได้เลยนะคะ ตัดเป็นชุดตัดเป็นเฉพาะตัวเสื้อก็ได้ จะไปตัดเป็นผ้าถุงก็สวยค่ะคุณลูกค้าค่ะ ถ้าให้ทางร้านของเราตัดให้วันนี้นะคะ ราคาค่าตัด 1,290 บาท แต่ถ้าตัดเป็นหน้านางสำเร็จรูปจะราคาอยู่ที่ 1,490 บาท เพราะว่ามีคุณลูกค้าสอบถามเข้ามาบอกว่าอยากตัดเป็นหน้านางสำเร็จรูปนะคะ ทางร้านของเราตัดได้ไหมขอบอกก่อนว่าตัดได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะ ชอบผ้าไทยรูปแบบไหนอยากให้ทางร้านของเราตัดให้ แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าเป็นชุดมินิเดรสเหมือนที่นุ่มใส่นุ่มต้องขอบอกก่อนว่ารอบอกไม่เกิน 40 นิ้ว ความยาวชุดไม่เกิน 35 ความยาวแขนรูปแบบนี้เลยนะ ความยาวแขน 8.5 นิ้ว ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจใช้ผ้าแค่ 2 หลาค่ะ ใช้ผ้าแค่ 2 หลาคุณลูกค้าค่ะสามารถตัดได้เลย ก็คือผ้า 590 บาทเนี่ยสามารถตัดเป็นชุดมินิเดรสได้เลย ถ้าคุณลูกค้าให้ทางร้านของเราตัดให้วันนี้ 1,290 บาท คุณลูกค้าแจ้งรายละเอียดของคุณลูกค้าเข้ามาได้เลย นุ่มหล่อนุ่มใส่รอบเอว3นุ่มใส่รอบอก 36 ค่ะ เอว 30 ค่ะ สะโพก 40 นะคะ คุณลูกค้านะ ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะ 2 4 6 8 10 คุณลูกค้าจ๋าต่อมาเริ่มต้นที่รหัส 11 คุณลูกค้าคะรหัส 11 วันนี้นะคะ คุณลูกค้าจ๋างานผ้าไทยสวยๆนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆผืนนี้เลยนะคะผืนนี้ชมพูสวยมากผืนนี้ชมพูสวยมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะ ถ้าชอบสนใจนะคะ จะรับ 2 หลาหรือว่าจะรับ 4 หลาไปตัดชุดได้เลยคุณลูกค้าคะผืนนี้รหัส 11 ผืนนี้รหัส 11 จ้า ชอบไหมคะคุณลูกค้าคะซักเครื่องได้ค่ะ สีไม่ตกด้วย รีดง่ายใส่สบายมากๆนะคะ ได้ผ้าไปเรียบร้อยแล้ว คุณลูกค้าอัดผ้ากาวเลยค่ะอัดผ้ากาวเต็มผืนจากนั้นก็วางแพทเทิร์นแล้วก็ตัดเย็บเลย รหัส 11 นะผืนนี้ค่ะ ผืนนี้รหัส 11 จะมีทั้งหมด 16 รหัส คุณลูกค้านะคะ แค่บอกว่ารับผ้าฝ้ายกัดลาย รหัสอะไรแค่นั้นแหละ เราจะรู้เลยว่าคุณลูกค้าชอบผืนนี้แหละ ถ้าคุณลูกค้าบอกว่ารับรหัส 11 เราก็จะส่งผืนนี้ให้เลย รับ 2 หลาหรือ 4 หลาแจ้งแอดมินได้เลย คุณลูกค้ากดไลค์กดติดตามกด Subscribe เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะคุณลูกค้าจ๋ารับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมจัดส่งฟรีทั่วไทย พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงมีของขวัญของฝากสุดพิเศษมอบให้กับทุกๆออเดอร์ด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ ต่อมากับรหัสนะคะ 12 คุณลูกค้าขารหัส 12 วันนี้สีเหลืองจ้ารหัส 12 วันนี้สีเหลืองค่ะเป็นไงคะสวยมากเลยใช่ไหมคะเป็นอะไรที่สวยคลาสสิกมากๆเป็นเฉดสีเหลืองที่ไล่ระดับไล่เฉดแบบนี้เลยคุณลูกค้าขา2หลา590 บาท หรือว่าคุณลูกค้าจะนำไปตัดชุดนะคะ4หลา990 บาทก็ยินดีค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ แจ้งกับแอดมินได้เลยนะ คุณลูกค้าขาผืนนี้รหัส 12 ผืนนี้รหัส 12 ค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบผืนนี้นะคะ รับนะคะ2หลา590 บาท4หลา 990 บาท คุณลูกค้ากดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรารับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงมีของขวัญของฝากสุดพิเศษมอบให้ทุกออเดอร์ด้วยฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะถ้าชอบสีเหลืองคุณลูกค้ารับผืนนี้เลยแล้วคุณลูกค้าจะถูกใจมากๆเพราะว่ามีคุณลูกค้านะคะอยู่ที่กรุงเทพมหานครเนาะสั่งตัดนะคุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆนะสั่งตัดเป็นชุดไทยเดี๋ยวรอดูรอชมผลงานได้เลยว่าตัดออกมาแล้วจะสวยพรีเมียมขนาดไหนแต่แค่แบบว่าได้สัมผัสผ้านุ่มก็รู้สึกประทับใจแล้วก็คิดว่าคุณลูกค้าต้องชอบแน่นอนค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจให้ทางร้านของเราตัดให้เลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลยคุณลูกค้าขาฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะคุณลูกค้าขาผืนนี้รหัส12ผืนนี้รหัส12แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะถ้าจดไม่ทันจำไม่ได้คุณพี่จ๋าโทรเข้ามาได้เลย 0890416008 เดี๋ยวทางร้านของเราจัดการให้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณลูกค้านะผืนนี้ค่ะรหัสนะคะ13ค่ะผืนนี้รหัส13นะคะคุณลูกค้านะพื้นสีตรงนี้เป็นสีน้ำเงินนะ พื้นสีตรงนี้เป็นสีน้ำเงินค่ะแล้วก็นะคะคุณลูกค้าขาลวดลายตรงนี้ก็จะเป็นเฉดสีเหลืองใช่ไหมเป็นไงคะมีความแบบว่าดูดีมีมิติสวยงามมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจรับผืนนี้รหัส13ค่ะรหัส13แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยดูดีมีมิติมากๆเลยใช่ไหมคะคุณลูกค้าค่ะไม่ใช่แบบว่าลายชัดหรือว่าลายเข้มจนเกินไปเนาะเป็นลายที่พอดีสวยพอดีใส่มากๆเลยคุณลูกค้ามีเสื้อสีเหลืองอยู่แล้วคุณลูกค้ามีเสื้อสีน้ำเงินอยู่หรือว่าคุณลูกค้าจะไปใส่กับเสื้อสีครีมเสื้อสีขาวที่คุณลูกค้ามีอยู่คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยนะคะคุณลูกค้านะ 0890416008 งานผ้าไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยผืนนี้รหัส13ผืนนี้รหัส13ถ้าคุณลูกค้ารับแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 จ้าคุณลูกค้าขาสวยทั้งนั้นเลยใช่ไหมนี่เลยคุณลูกค้าขาแต่ผืนนี้ก็สวยนะผืนนี้จะเป็นเฉดสีม่วงค่ะรหัส14รหัส14คุณลูกค้าขารหัส14สวยๆผืนนี้สีม่วงค่ะผืนนี้สีม่วงรหัส14เดี๋ยวนุ่มขออนุญาตให้ดูนี่เลยคุณพี่จ๋าดูลายก่อนลวดลายสวยงามโดดเด่นมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสีม่วงอยู่แล้วเนาะก็จะเป็นอะไรที่แบบเป็นคนที่มีความมั่นใจเป็นคนที่มีความมั่นใจแล้วก็แบบว่าเสริมเฮงเสริมเสน่ห์เลยนะคุณลูกค้าคะสำหรับเฉดสีม่วงค่ะแล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้นกัดลายนะคะด้วยชมพูแบบนี้ทำให้ผ้าดูดีแล้วก็โดดเด่นมากๆด้วยนะคะคือมองแล้วก็ถ่ายรูปนี่คือเห็นแล้วก่อนเลยนะใส่กับเสื้อสีม่วงค่ะใส่กับเสื้อสีชมพูค่ะใส่กับเสื้อขาวเสื้อครีมใส่ได้เลยคุณลูกค้าคะขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่เข้ามาดูเข้ามาชมกันอยู่ตอนนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านนะคะผืนนี้รหัส14จ้ะพี่ผืนนี้รหัส14ค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ 0890416008 ค่ะคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะ รหัส 15 วันนี้ รหัส 15 วันนี้เป็นอะไรที่คลาสสิก เป็นเฉดสีพาสเทล ต้องพูดคำนี้ว่าเป็นเฉดสีพาสเทลทั้งหมดตั้งแต่ชมพู ม่วง ฟ้า แดง คุณลูกค้าขาเป็นเฉดพาสเทลทั้งหมด ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจติดต่อสั่งซื้อได้เลย ถ้าชอบสีพาสเทลรหัส 15 ค่ะ ถ้าชอบสีพาสเทลนะคะ รับรหัส 15นำไปตัดได้เลย ตัดเป็นชุดยิ่งสวย ตัดเป็นชุดเดรสสวยมากๆเลยนะคะ ถ้าเป็นเฉดสีนี้ ถ้าคุณลูกค้าชอบเฉดสีพาสเทล คุณลูกค้าบอกนุ่มนะ รับผืนนี้ไปเลย รับเซตนี้ไปเลยค่ะ จะรับ 2 หลาหรือว่า 4 หลา แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วย เลือกชมเลือกช็อปได้เลยงานผ้าไทยสวยๆ ซื้อเป็นของขวัญวันเกิด ซื้อเป็นของรับไหว้งานแต่ง หรือว่าจะสั่งซื้อเป็นของที่ระลึกในช่วงเทศกาลงานเกษียณก็สวยเช่นเดียวกันค่ะ คุณลูกค้าคะผืนนี้รหัส 15 ผืนนี้รหัส 15 สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ โทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ค่ะ รับ 2 หลานำไปตัดผ้าถุง ราคาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษเพียง 590 บาทเท่านั้นค่ะ ไม่พอแค่นั้นคุณลูกค้าค่ะวันนี้ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าจะนำไปตัดชุดเนาะซื้อ 4 หลาได้เลย 990 บาท 4 หลา 990 บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะแล้วก็ผืนนี้ค่ะ รหัส 16 ค่ะ ผืนสุดท้าย รหัส 16 จะเป็นสีดำนะ จะเป็นสีดำสวยคลาสสิกมากๆ คุณลูกค้าขาสวยคลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่จะนำไปตัดชุดเนาะไม่ว่าจะเป็นทรงไทยเรือนต้นหรือว่าทรงไทยเจดาคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลย สั่งซื้อทั้งหมด 4 หลา 990 บาทตัดได้ 1 ชุดค่ะ ให้ทางร้านตัดให้เหรอได้เลยค่ะ ทรงไทยเรือนต้นไหม หรือว่าอยากใส่ทรงไทยจิรดาแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะ 0890416008 ค่ะ ผืนนี้รหัส 16 ถ้าคุณลูกค้าฟังไม่ทันหรือจำไม่ได้ยังไงก็สามารถทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะ ขอเพียงแค่คุณลูกค้านะคะจำนะคะคำพูดที่นุ่งบอกว่าเฉดสีอะไรนะคะ เบื้องต้นก่อนนะ อันนี้ 16 สีดำคุณลูกค้าขาสีดำสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะสวยสวยผืนนี้สวยค่ะ ตัดเป็นทรงไทยจิตรลดาก็ได้นะคะ ตัดไว้สักชุดหนึ่ง